ดีดี้มีภาพย้อนอดีต 22 ปีของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ที่ทางเจ้าของดั้งเดิมของพลายศักดิ์สุรินทร์นั้นได้มอบให้กับทีมงานรายการเรื่องดีๆทั่วไทย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ จากกรณีที่ Facebook นะคะที่ใช้ชื่อว่าพัชรพร คูกิติเกษมนะคะซึ่งเป็นบุตรสาวของนายสมโรจน์คูกิติเกษมเป็นเจ้าของอาณาจักรพิพิธภัณฑ์ช้างจังหวัดสุรินทร์ได้เปิดเผยภาพของพลายศักดิ์สุรินทร์และพลายศรีนรงค์นะคะที่ได้ถ่ายไว้เมื่อเดือนมกราคมปี 2544 ก่อนที่จะเดินทางออกจากประเทศไทย ทางด้านคุณพัชรพรก็ให้ข้อมูลกับทีมงานรายการเรื่องดีๆทั่วไทยของเรานะคะว่าครอบครัวคูกิติเกษมนำโดยคุณพ่อได้น้อมเกล้า ถวายช้างทั้งสองเชือกก็คือพลายศักดิ์สุรินทร์และพลายศรีนรงค์ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในนามของประชาชนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพื่อพระราชทานแก่ประธานาธิบดีแห่งประเทศศรีลังกาสำหรับอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วในงานแห่พระธาตุประจำปีของประเทศศรีลังกานะคะ โดยได้ส่งไปเป็นทูตสันถวไมตรีในวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2544 ซึ่งตอนที่ช้างสองเชือกเดินทางไปอะค่ะทางจังหวัดสุรินทร์ในครั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมหรือว่า 22 ปีก่อนเนี่ยก็ได้จัดพิธีส่งอย่างอบอุ่นตามประเพณีอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละค่ะ คุณพัชรพรยังบอกอีกนะคะว่า ได้เห็นพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านมาที่ประเทศไทยอย่างอบอุ่นปลอดภัยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกแรงใจของคนไทยนะคะที่ให้ความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะจนในที่สุดสามารถ นำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งได้ในรอบ 22 ปีนะคะคุณผู้ชมก็นี้เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วนำมาซึ่งความภาคภูมิใจแล้วก็คนไทยเนี่ยสนใจข่าวนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะก็ต้องรอดูอาการของพลายศักดิ์สุรินทร์ต่อไปนะคะหลังจากที่กักตัวเป็นระยะเวลา 30 วันว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ